สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านป้ายสีเมืองเลยครับผม เมืองเลยซิตี้ครับ นี่ครับ ผมได้เอาปี๊บมา wrap ครับ wrap ใสครับ เพราะว่าผมเห็นราคาปี๊บของ Ducati แล้ว โอ้ ขนลุกเลยครับผม พี่โจบอกราคามาครับนี่ครับ แบรนด์ Ducati ครับ แต่บริษัทกีวีเป็นคนผลิตให้นะครับ ระบบล็อกดีมากนะครับ ผมก็เลยเอามา wrap สักนิดนึงครับกลัวกันเป็นรอยครับผม โดยช่างชำนาญการของที่นี่ครับ เปิดร้านมายาวนานนะครับ ผมแนะนำเลยครับผม ตอนนี้ผมกำลัง wrap ตรงนี้ครับ wrap ตรงป้องกัน ตรงนี้เป็นรอยครับผม งานดีมากครับผม ผมบอกเลยครับ รถหลายๆคันผมก็เอามาที่นี่นะครับผม ผมใช้บริการมาที่นี่ ยาวนานครับ แล้วก็เพื่อนๆก็ ที่เมืองเลยก็มาที่นี่กันเยอะเลยครับ แนะนำนะครับผม แต่ก่อนที่จะมานะครับ ผมแนะนำนะครับ ต้องนัดหมายก่อนนะครับ เพราะว่างานที่นี่เยอะมากครับ แต่รับรองครับ การรอคอยนี้ต้องใช้เวลาแต่คุ้มค่าที่รอครับผม งานเนียบมากครับ แนะนำนะครับ ใครมาเมืองเลยนะครับ ส่วนวันนี้ครับผม เลาะต่อครับเลาะต่อ หลังจากกลับจากประจวบยังไม่ถึงบ้านนะครับเนี่ย ก็มีงานต่อครับผม เดินสายครับ จะต้องไปที่อุดรครับ พอดี รับปากรุ่นพี่ไว้ครับ ว่าจะไปถ่ายงานขึ้นบ้านใหม่ให้เขาครับผม โอ้แล้วก็ รับปากอีกทีนึงครับ ว่าต้องไปตัดหญ้าอีกครับ โอ้ยบักตอบริกลับบ้านเลยครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวเจอกันที่อุดรครับ ขึ้นบ้านใหม่ครับ ขึ้นบ้านใหม่ ครับผม เรารับปากแล้วเราต้องทำให้ได้นะครับผม ครับขอบคุณมากครับ ยังไงก็ฝากร้านป้ายสีเมืองเลยด้วยนะครับผม ที่นี่ พี่ผู้ชายแล้วก็คุณพ่อใจดีมากๆนะครับ ให้ความรู้เรื่องต้นไม้ด้วยนะครับ นี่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 ครับ ด้านหลังร้านนี้แบบ โอ้โห ร่มรื่นมากครับ ผมชอบมากเลยครับ กล้วยชนิดต่างๆ ครับผมที่ แล้วก็อยู่ที่สวนของคุณพ่อเจ้าของร้านป้ายสีเมืองเลยเนี่ย เยอะมากครับ ปลูกไม้ป่าด้วยตามสไตล์ผมเลยครับ ผมชอบมากเลยครับ คนที่ปลูกต้นไม้นี่ โอ้ชอบมากๆเลยครับ ผม อยากให้ทุกคนครับช่วยกันปลูกต้นไม้นะครับ ผมมันช่วยให้เรานี้แบบ ยังไงก็ช่วยเราแน่นอนครับ และก็ช่วยสำหรับเพื่อนมนุษย์ทุกคนในโลกด้วยนะครับ ผม ตามนั้นครับ ผมตามนั้นครับ เดี๋ยวเจอกันที่อุดรครับ